ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงยอมรับพระคำด้วยใจจริง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ข้าพระองค์เปรมปรีเพราะพระดำรัสของพระองค์ อย่างผู้ซึ่งพบของที่ถูกริบมาเป็นอันมาก พี่น้องขา เมื่อพระเยซูเทศนา มีคนที่ฟังพระองค์และเชื่อ และมีคนวิพากษ์วิจารณ์ เพียงแต่ฟังเพื่อจับผิดพระองค์ พวกฟาริสีส่งสายลับที่ปลอมตัวมาเป็นผู้สอบถามอย่างจริงใจ โดยหวังว่าจะหลอกล่อพระเยซูให้พูดบางอย่าง ซึ่งจะทำให้พระองค์มีปัญหากับทางกฎหมาย พวกเขาทูลถามพระองค์ว่า การที่จะส่งส่วยให้แก่จักรพรรดิซีซ่านั้น ควรหรือไม่ ลูกาบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบสอง ฉบับ เอ็ม เอส จี คำถามนั้นเป็นกับดัก แต่พระเยซูทรงทราบ และเข้าใจอุบายและการหลอกลวงของพวกเขา พระองค์จึงทรงชี้ไปที่เหรียญเดนาริอันของโรมัน เหรียญที่มีรูปของซีซ่าอยู่ และตรัสว่า ของของซีซ่าจงให้แก่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงให้แก่พระเจ้า ลูกาบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบห้า ฉบับ เอ็ม เอส จี พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อที่จะฟังพระองค์ เชื่อและได้รับพระพร ไม่ใช่ พวกเขาต้องการวางกับดักพระองค์ด้วยถ้อยคำของพระองค์ แต่พระเยซูทรงเป็นพระปัญญาที่อยู่ในสภาพของบุคคล มาระโกบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสาม ฉบับ เอ็น ไอ วี กล่าวว่า และพวกเขาส่งพวกฟาริสีและพวกเฮโรดบางคนไปหาพระองค์ เพื่อจะคอยจับความผิดในพระดำรัสของพระองค์ ในบันทึกของมัทธิว เขาเขียนว่า ขณะนั้นพวกฟาริสีไปปรึกษากันวางแผนว่า จะจับผิดในถ้อยคำของพระองค์ให้ได้ มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบห้า ลูกาบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบ กล่าวว่า พวกเขาจึงคอยดูพระองค์ และใช้ให้บางคนแสร้งทำตัวเป็นคนชอบธรรม ตามไปสอดแนม หวังจะจับผิดในคำสอนของพระองค์ เพื่อจะมอบพระองค์ไว้ใต้สิทธิอำนาจของเจ้าเมือง คุณสามารถเห็นเหตุผลที่แตกต่างของคนที่เข้าร่วมประชุมของพระองค์หรือไม่ พระเยซูรู้หรือไม่ ใช่อย่างเน้นๆ แต่พระองค์ไม่ทรงเปิดเผยพวกเขา พระองค์ทรงปล่อยให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเอง หลังจากฟังคำสอนของพระองค์แล้ว วันนี้ก็เหมือนกัน คุณได้รับพระคำอย่างไร คุณรับพระคำด้วยความจริงใจหรือไม่ พระคัมภีร์กล่าวว่า ดังนั้นจงขจัดความโสมมทุกอย่าง และความอธรรมที่มีอยู่ดาษดื่น และด้วยวิญญาณที่ถ่อมใจ อ่อนสุภาพ และเจียมเนื้อเจียมตัว จงรับและต้อนรับพระคำที่ทรงปลูกฝังและหยั่งรากแล้ว ในหัวใจของคุณ ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจที่จะช่วยวิญญาณจิตของท่านให้รอดได้ ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี เมื่อคุณได้ยินพระคำของพระเจ้า จงรับเอาว่าเป็นความจริง ด้วยหัวใจที่แท้จริง บริสุทธิ์ใจ จริงใจ และซื่อสัตย์ จงระลึกว่า พระคำของพระองค์ คือพระปัญญาของพระองค์ สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ห้าถึงหกกล่าวว่า จงเอาปัญญาและจงเอาความรอบรู้ อย่าลืมและอย่าหันจากถ้อยคำแห่งปากของพ่อ อย่าทอดทิ้งปัญญา แล้วเธอจะรักษาเจ้าไว้ จงรักเธอ แล้วเธอจะคุ้มครองเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระปัญญาของพระองค์กำลังทำงานอยู่ในข้าพระองค์ และข้าพระองค์เป็นเลิศในวิจารณญาณที่ดี มีความคิดที่ถูกต้อง และตัดสินใจอย่างถูกต้อง ข้าพระองค์ถูกขับเคลื่อนโดยพระคำ ฟังเสียงแห่งปัญญาด้วยหัวใจที่ถูกต้อง ข้าพระองค์พูดและทำสิ่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อจุดประสงค์ที่ถูกต้อง เพื่อพระสิริของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า จงยอมรับพระคำด้วยใจจริงของคุณ เพราะพระคำของพระเจ้าคือปัญญาของคุณนั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์